สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องทิดหนวด V2 Channel นะคะ วันนี้เป็นมาดามกับน้องสแตมค่ะ มาเปิดกล้องนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์พ่อทิดหนวดกันค่ะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดให้ช่องเรานะคะ โอ้ยลูกชายก็ไม่ยอมนอนกันทุกคน <laughs> คลิปก็อยากทำเนาะเอาลูกเข้ากล้องด้วยแล้วกันเลยแล้วกัน ก็มันเป็นของอะไรที่มาดามจะเอามาเซอร์ไพรส์ทิดหนวดทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะ มันเป็นนาฬิกาค่ะทุกคนทิดหนวดอยากได้มานานมากแล้วตั้งแต่อยู่กับมาดาม แต่ไม่ได้ซื้อสักที มันแพงมากค่ะทุกคน ก็ คือไม่รู้จะซื้อยังไงนะคะ ไม่มีตังค์ตังค์ไม่พอทิดหนวดก็ทำงานคนเดียวด้วยเนาะ มาดามก็เลี้ยงน้องเนี่ยแหละค่ะ เลี้ยงลูกชายนี่แหละ ก็เลย ไม่ได้ สั่งสักทีไม่ได้ซื้อสักที แต่มาดามไปเห็นมันลดราคาค่ะ 80% ค่ะทุกคนก็เลยซื้อมาให้แอบสั่งมาให้ ตอนนี้ทิดหนวดไม่อยู่ค่ะทิดหนวดออกไปทำงาน สามีมาดามน่ะใจดีนะคะ ทุกคนมาดามอยากได้อะไรก็ให้มาดามตลอดเลย ถึงไม่ให้มาดามก็จะแอบสั่งมา แต่ก็ไม่มีผลอะไรค่ะ สั่งมาแล้วบ่นไปก็เท่านั้นเนาะ อันนี้เขาโทรมาแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูกัน เขาจะมาส่งของ เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันนะคะทุกคน ทุกคนได้มาแล้วนะคะ หน้าตาสินค้าก็จะเป็นประมาณนี้แบบนี้เลย มาดามเพิ่งจะออกไปรับมาเมื่อกี้ค่ะ สดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทิดหนวดกลับเข้ามาแบบ กระทันหันมาก มาดามไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ดีนะว่าทิดหนวดไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวแต่ตอนนี้ทิดหนวดเดินออกไปเล้าไก่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดามจะไปแอบตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกัน มาแล้วค่ะทุกคน ทิดหนวดเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้พาลูก ออกไปเดินเล่นข้างนอกค่ะ ลูกชายตื่นพอดีค่ะ อยากลำบากมากเลยค่ะทุกคน กว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรได้แต่ละอย่าง ไปเดี๋ยวเราไปรอติดตามพร้อมกันค่ะ ไป ตามมา
ลมเย็นนะ ลมเย็นๆนะครับ
ไปไหนมา เฮ้ย ทิ้งแม่อยู่คนเดียว จ้าเอ๋พ่อพาไปไหนมา พ่อ เขามีอะไรจะให้
อะไร อะไรอีก หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้วเองนะ
บ่นอะไรแกะดู
ตังค์ก็ยิ่งน้อยๆอยู่
อย่าบ่นเลยบอกพ่ออย่าบ่นดิ
แม่ซื้ออะไรมาวะ
ทำเป็นบ่นนะ
แม่ซื้ออะไรมาวะ
ดูดิลุ้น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  อะไรวะอะไรวะอะไรครับพ่ออะไรครับพ่อ อะไรครับอะไรครับ
เป็นไร
อะไร
โอ้โห แกะยาก นาฬิกา ใบรับประกันอะไร โอ้โหหลายชั้นจริงๆครับผม
อะไรเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลย
ดูก่อน ว้าย เรื่องเสียตังค์เรื่องนะ
บ่นอะไรเนี่ย
ตังค์ก็ยิ่งน้อยๆอยู่
แม่สั่งมาให้ลูกสวยไหม
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
พอแล้ว
นี่ต้องจัดชุดใหญ่ซะแล้ว โอ้รอคอยมานานครับผมนี่พ่อได้แล้ว
ดีใจไหม
เยี่ยมมาก
แล้วเมื่อกี้บ่นทำไมถามมันเหมือนจะกินหัวเลย โอ้โหโอ้โห เอาคืนยิงไปนะห้ามใส่ ดีใจมากไหม
ดีใจมากๆเลย
อายอายอายท่านผู้ชม
จับ อะไร
เขาอยากถ่ายคลิป
เอ้า งานเข้า แอบทำคลิปก็ไม่บอก มาแล้วว่าแล้วอะไรเนี่ยเอาผ้าอะไร <laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าจะทำคลิป
ดีใจไหมดีใจไหมถามพ่อดิ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
ให้พี่น้องเบิ้งน้ำ
และ
นาฬิกา
แล้วเราก็ทำสำเร็จค่ะทุกคน
สีจะไม่กล้าครับ
บอกแล้วต้องถูกใจ
รอคอยมา บ่ต่ำกว่า3 ปีครับพี่น้องก่อนที่เจอมาดาม <laughs> ทิดหนวด เคยไปย่างเมืองในห้าง ราคามัน แพงครับพี่น้อง
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
<laughs> มาดามจัดให้ ครับ
โอ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นั่นแหละ
ใส่ก่อนใส่ก่อน
ลาแล้ว ลาแล้วจะลาท่านผู้ชมแล้วลาทุกคนแล้ว
ใส่ก่อนใส่ก่อน กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ ใส่ไปตัดหญ้าเหรอ
เออ
ตั้งใจไว้ว่าจะ แอบถ่ายแบบอีกมุมหนึ่งมาแบบ
โย โยโยโย
ไม่ตั้งตัวเลย มาไม่ให้ตั้งตัวเลย
สีหมักเลยครับผม หายเมื่อยเลยพี่น้องได้แบบนี้ โอ้ย พอแล้วขอนั่งเช็คดูนาฬิกาก่อนดูใบ ประกันก่อนเป็นของแท้หรือของเทียม
ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนเป็นคลิปเซอร์ไพรส์สามีเป็นของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆค่ะคลิปนี้มาดามอาจจะพูดติดๆขัดๆพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามาดามก็ไม่เคยมาพูดอะไรแบบนี้เนาะส่วนมากจะเป็นทิดหนวด
<laughs> เฮ้ยปิดคลิปเลย
ก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชัร์ให้ช่องเราด้วยนะคะแล้วมารอดูพวกเราในคลิปหน้าว่าเราจะมาทำอะไรให้ดูอีกทิดหนวดจะพาไปทำอะไรพาไปกินอะไรพาไปเที่ยวไหนนะคะ
กดติดตามให้ด้วยคร บ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
กดติดตามให้ด้วยครับ ครับผม
อะไรเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลย
ดูก่อน ว้า
เดี๋ยวแม่สั่งมาให้ลูกสวยไหม
ไม่ได้เลย